วันนี้เสนอตอน ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
ฮะ ฮะ ฮะเร็วสิแม่ชบาแก้วด้วย รีบๆเดินเถอะจะได้ถึงไวๆ
เฮ้ยเอ้ยอิง นั่นมันไอ้ลูกช้างตัวนั้นนี่หว่า
ก็ใช่นะสิ อุตส่าห์ซุ่มดักรอมาอยู่ตั้งหลายวัน ในที่สุดมันก็โผล่มาจนได้ <laughs> คราวนี้แกต้องเสร็จข้าแน่ ไอ้ช้างน้อยเอ้ย <laughs>
เอาไงกันดีล่ะยิงมันเลยดีมะ
เฮ้ยใจเย็นๆ
ฮะ
แกก็รู้นี่ ว่าไอ้เจ้าเนี่ยพิษสงมันไม่ใช่เล่นๆ แถมตอนเนี่ยมันยังมีช้างใหญ่มาด้วย คืนทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไป เราอาจจะพลาดท่ามันอีกก็ได้นะ
อืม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 จริงด้วยสิเนาะ
อืม เอาอย่างนี้ ย่องตามมันไปก่อน
อืม
เดี๋ยวข้าคิดแผนจัดการมันเอง เชื่อหมองก็เหอะ
อือหือ
ไอ้พวกโง่อยู่ที่ไหนกันนะ อ่าฮะนั่นไง เห็นแล้ว ว้าว
มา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  ขอป้อนให้นะตัวเองอ้า
โอ้โอ้ยไม่ต้องป้อนหรอกกินเองได้
หน่อยนะนิดหนึ่งนะ
อืม อ่าอ่า
อะอะ
ก็ได้
อัม อร่อยไหม
อืม
อ่ากินเยอะๆนะก้านกล้วยหุบเขาช้างคู่น่ะดูเหมือนอยู่ใกล้แต่จริงๆแล้วยังต้องเดินอีกนานชะละ
อืม อืมจ้าแม่ก็กินด้วยสิอ่า
ขอบใจนะก้านกล้วย
อืม อืม ชบาแก้ว
อืม
มากินด้วยกันตรงนี้สิ
ไม่เป็นไรหรอกฉันกินตรงนี้น่ะดีแล้วล่ะจ้า
แม้หนูชบาแก้วก็ทำเป็นเขินไปได้มากินใกล้ๆกันสิ ตอนเนี้ยเราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
จ้านะ
อืมอืมอร่อยดีนะชบาแก้ว อืม อืม อืมอ่ะเอาไปอีกสิ
ทำไงดีอ่ะ เจ้าหนูนั่นมันอยู่กับช้างพังตัวนั้นตลอดเลย หาจังหวะเล่นงานมันไม่ได้เลย
และนี่เราต้องตามมันไปถึงไหนล่ะฉันน่าเบื่อจะตามแล้วนะ
นี่ไม่ต้องบ่นหรอกนะมีหน้าที่ตามก็ตามเถอะนะ
อืม
เฮ้ยพวกแกดูอะไรกันอยู่นะ
โธ่ถามได้ก็ดูไอ้เออ แกเป็นใครกันวันเนี่ยฮะ
มีอะไรเหรออุ้ยอ้ายส่งเสียงเอะอะ เดี๋ยวพวกมันก็รู้ตัวกันพอดี
ก็ไอ้นกบ้าเดสิโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะเออ
อะ
ข้าน่ะชื่อปากแดง ได้รับมอบหมายให้มาดูการทำงานของพวกแก
ฮะ นี่แกว่าอะไรนะ
ท่านหัวหมูส่งข้ามาไม่ใช่ดูสารที่ขอข้าสิไอ้พวกโง่
อ๋อ
อ๋อเออจริงด้วยดิสารจากท่านหัวหมู่จริงๆด้วยอ่ะ
ไหนขอข้าดูมั่งสิ
อืม
แกสองตัวน่ะถ้าไม่ได้ตัวไอ้ลูกช้างมาให้ข้าเตรียมตัวไว้ให้ดีพวกแกจะต้องเจอข้อหาหนีทหาร และถ้าพวกแกกลับมาเมื่อไรจำไว้ ข้าจะจับพวกแกขังคุกมืดไว้จนกว่าพวกแกจะตาย
เป็นไง เชื่อแล้วหรือยังว่าไอ้พวก
ไอ้พวกโง่แหละ แกตาย
เสียงนั่นฟังดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้สิ
อุ้ยอย่าไปสนใจเลยจ้ะจ๋า มากินกันต่อดีกว่านะ
อ๋อ คงจะไม่ใช่หรอกนาไอ้ปากแดงอ่ะมันจะมาถึงนี่ได้ยังไง
นี่ เป็นยังไงไอ้นกบ้าเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับอ้อยอิงก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
โอ้ยบีบมันได้ แกไอเออเออเออ เฮ้ยเออเออเออ เราให้กลับไปก่อนเถอะข้าจะฟ้องท่านหัวหมูให้กดหัวพวกแกซะเลย
อ๋อยังไม่หายซ่าแล้ว
เรื่องอะไรจะอยู่ให้จับอีกแล้ววะไอ้พวกโง่
แก
แม่จ๋า พรุ่งนี้เช้าพอพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บ เราก็รีบเข้าไปในหุบเขาช้างคู่กันเลยนะ
จ้ะก้านกล้วยแต่ตอนนี้นอนก่อนเถอะนะเราอะเดินกันมาทั้งวันแล้ว ชบาแก้วจ๊ะ มานอนใกล้ๆนะสิ มาสิชบาแก้ว
จ้า
เอาละเอาละหลับได้แล้วเด็กๆ
อืม อืม
เออแสงดา เอ็งจะมีโอกาสได้เข้ามาไหมเนี่ย เออเวลาใกล้จะหมดอยู่แล้วนะ เออ